ค่ะ วันนี้อีกแล้วนะคะ จริงๆ คุณแม่ยังไม่ได้บอกว่ายังมีของที่ต้องรีวิวอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นนี้เอง
มันคือกล่องอะไร
สำหรับที่เออทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ที่น้องนัตตี้ยังไม่ได้รีวิวกล่องนี้นะคะ
ชื่ออะไรคะกล่องเนี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแม่เพิ่งอัปโหลดวิดีโอเมื่อกี้เองมีคนมาดูนัตตี้แล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นเออคลิปที่สองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
กล่องนี้คืออะไรคะ
นี่ มันคือตรงปลายกล่องมันเขียนว่า ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่ แต่ข้างหลังมันคือยางลบค่ะทุกคน
อ๋อ
แต่เราจะมาเปิดกันนะคะ
อันนี้ซื้อที่ไหนบอกปองเพื่อนก่อน
ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า โอเค อ่ะเปิดกล่องเลย
นี้แต่น้องนัตตี้ไม่ได้ไป เดี๋ยวน้องนัตตี้จะ
เปิดกล่องเลยค่ะเปิดสวยๆหน่อยนะ
เปิดด้านนี้
อ่า เดี๋ยวน้องตี้จะเปิดกล่องให้ดูนะเพื่อนๆ น้องๆด้วยนะ ใครที่ชอบไปเซเว่นก็ แวะเลย
สามารถ
แวะเลย
อ่านี่เดี๋ยวน้องนัตตี้เอาเทปแปะกล่องไม่ให้มัน
อ่าน้องๆชอบแน่เลย Unicorn Eraser นะคะ
สำหรับเด็กผู้หญิงก็ได้
ยางลบ ยางลบของรูปยูนิคอร์น
ยังลบ
ของสำหรับคนที่ชื่นชอบยูนิคอร์นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่น้องนัตตี้ไม่ค่อยชอบ แต่ก็ เราได้
อ่า เดี๋ยวแกะมาสิดูดิ
เดี๋ยวเรามาแกะกัน
โว้ยโว้ยโว้ยตื่นเต้น มีอะไรเนี่ย
น้องวันนี้น้องนัตตี้ได้อันน้ี้ค่ะ
โอ
เดี๋ยวน้องนัตตี้จะไปโชว์ว่า ตอนนั้นน้องนัตตี้ได้อันไหน
ว้าว อันนี้เป็นยูนิคอร์นยางลบนะคะ เด
ตอ็น
กๆ อ่าเด็ก
วันที่นัตตี้ยังไม่ได้ติดตั้งช่องนัตตี้รีวิว
ๆนี่น่ารักไหม
ตอนที่นัตตี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดตั้งช่องรีวิวของนะคะ
อืม
น้องนัตตี้น้องนัตตี้เปิดได้อันนี้ค่ะ
อืม อ๋อ นัตตี้เคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งอ๋อ
ใช่นัตตี้ก็ได้อันนี้
อันนี้เป็นลายใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สีใหม่
โอ้ น่ารักจริงๆเลย ใช้ดีด้วย
น้องนัตตี้ว่าน้องนี้จะน้องนัตตี้น่าจะได้อันนี้ค่ะ
นะไหนขอดูหน่อยสองอันแล้วเนาะ มันมีกี่แบบคะ ในกล่อง
มันมีทั้งหมด
มันมีให้เลือกกี่แบบ
นี่ค่ะ ดูด้านหลังเลย
โอ้ว้าว มีหกแบบเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องคอยซื้อหกกล่องเลยใช่ไหมคะ
นี่น้องนัตตี้ก็เปิดแบบนี้ น้องนัตตี้
มันอาจจะได้ซ้ำกันก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้บอกเนาะ
มันไม่ได้
แต่อันนี้ก็คือเป็นยางลบอันนั้นเด็กๆก็เอาไว้ใช้ในการเรียนนะคะ
อย่าอย่าเอาไปกินนะคะ
อ่า เพราะว่ามันมีถุงเขียนไว้ว่าอะไรคะ ห้ามอะไรคะ คำเตือนคำเตือน
มันมีถุงเขียนว่า มันมีถุงเขียนว่ามันคือ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
มันคือลูกอมนะคะแต่จริงๆ
มันคือยางลบอันนี้ยางลบ
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เขาเขียนว่าลูกอม
อ๋อ มียังมี
นี่เขา
มีลูกอมมาให้
รู้ละ ลูกอมคือนี้ คืออันนี้ค่ะ เขามีลูกอมแถมมาให้ด้วย เดี๋ยวน้องอาร์ตี้จะลองเออชิมนะคะ
น้องนัตตี้ชิมเม็ดหนึ่งดูซิว่าเป็นรสชาติยังไงนะคะ
เดี๋ยวน้องอาร์ตี้เอากรรไกร ตัด
อ่า เด็กๆก็ใช้กรรไกรระวังด้วยนะคะ
ระวัง ระวังตัดนิ้ว เพราะอันนี้มันเอาไว้ตัดเล็บเด็ก น้องตี้ชิมนะคะ
ว้าว
หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจ นะที่ชิม อืมอาร์ตี้เคยชิมแล้ว
เป็นยังไงรสชาติ
มันมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
คุณแม่ลองชิม
โอเคค่ะ
มันเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม ทันทีที่เข้าปากนั้นก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่ขึ้นมาเลยค่ะ
มันมันมันจะไม่หวานเลย
มันจะหวานน้อยหน่อย
มันจะเปรี้ยว
ไหนขอดูยางลบอีกทีค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆสนใจแล้วไง
ไปอย่าไปอย่าลืมไปซื้อที่เซเว่นนะคะ
อ่า
เดี๋ยวคุณแม่ถือให้ทุกคนดู
อืม นี่นะคะ มีเป็นลายยูนิคอร์น อ่า กล่องนี้มีหกแบบนะ แต่ว่าเขาจะให้แค่อย่างเดียวนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์
แล้วก็ลูกอมเป็น
อ่าแล้วก็มีลูกอมแถมมาด้วย
นี้
แต่ว่าอย่ากินเยอะนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องฟันผุ สำหรับใครที่กินนะคะ ก็อย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดด้วยค่ะ จะจะได้ไม่ฟันผุเหมือนน้องนัตตี้นะคะที่ฟันผุไปหนึ่งหนึ่งซี่ละ เจอกัน episode หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกงกิ้งกงกิ้งด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe ใต้วิดีโอนะคะ ถ้าใครไม่อยากจะไปกดที่ subscribe ก็ไปกดที่โปรไฟล์ก็ได้นะคะ เจอกัน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย